บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับพบกับผมทนายมูฮัมหมัดแจ็คถูกเหมาะครับวันนี้นะครับมาคุยกันเรื่องของที่งอกนะ ที่งอกไม่ใช่ถั่วงอกนะถั่วงอกมันก็คือถั่วเขียวนะ พูดถึงโกหกนะ เอาถั่วเขียวมาปลูกแทนที่จะได้ถั่วเขียวกลับกลายเป็นได้ถั่วงอกนะถือว่าปกปิดข้อความอันควรบอกกล่าวให้แจ้ง ตาม <laughs> กฎหมายอาญาฉ้อโกง <laughs> ไอ้นี่พูดเล่นนะแซวเล่นแซวเล่นนะครับ <coughs> เอามาดูที่งอก ที่งอกคืออะไรที่งอกก็คือว่าสมมติว่าเรามีที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มันเกิดการตกตะกอนทับถมกันของเศษดินเศษทรายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันทำให้มันมีที่ดินเพิ่มขึ้นนะครับจากแม่น้ำไปเชื่อมกับที่ดินของเราไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าที่งอกนะครับใครเป็นเจ้าของที่งอก สมมติว่าที่เดิมเราเนี่ยมันมีไร่หนึ่งริมแม่น้ำเผอิญนะครับล้อให้นะครับมีตะกอนมาทับถม ขึ้นมาอีก50เขาเรียกอะไร50ตารางวานะครับก็เป็น1ไร่กับ50ตารางวาไอ้50ตารางวาเนี่ยเราเนี่ยแหละที่เป็นเจ้าของ1ไร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าของที่งอกอันนี้ด้วยแม้มันจะไม่ได้ถูกระบุอยู่ในโฉนดก็ตามนะครับเพราะว่ากฎหมายบอกว่าใครเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ให้คือพูดง่ายๆใครเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยให้ถือว่าเป็นเจ้าของที่งอกนั้นด้วยนะครับอย่างที่บอกนะเชื่อมจากแม่น้ำไปสู่พื้นดินนะไม่ใช่แบบเราถม จากที่เราออกมาสู่แม่น้ำแล้วบอกว่าเนี่ยที่งอกที่งอกไม่ใช่นะครับคนละอย่างกันนะไอ้นี่งอกที่นะครับถ้าที่งอกเนี่ยตามกฎหมายแต่ที่งอกที่นะผิดกฎหมายเพราะการถมดินออกไปเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ <laughs> อย่าไปทำนะมาดูนะครับ มันมีเรื่องราวน่าสนใจนะเขาบอกว่า สมมุติชื่อแล้วกัน นายแสงนายแสงเป็นเจ้าของที่ดินและก็เป็นเจ้าของที่งอกที่งอกบอกไปแล้วนะ เป็นเจ้าของที่เป็นเขาเรียกมีสิทธิครอบครองก็คือนส.3ไม่ใช่โฉนด นายแสงเนี่ยพอเขาได้ที่พอเขามีที่ดินแล้วก็ได้ที่งอกเนี่ยเขาก็ปลูกบ้านเสร็จเนี่ย ให้นางกอไก่เนี่ยมาเช่าบ้านนะครับให้นางกอไก่เนี่ยมาเช่าบ้านอยู่บนนส.3ของตัวเองปลูกล้ำไปบนที่งอกเลย <coughs> มาเช่าบ้านเสร็จปุ๊บ โอเคนายแสงก็ไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยก็ว่าไปค่าเช่าก็จ่ายค่าเช่ามาเรื่อยนะครับพอจ่ายค่าเช่ามาเรื่อยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาพอวันดีคืนร้ายกอไก่บอกไม่จ่ายละนางกอไก่บอกไม่ฉันไม่จ่ายละ ที่ตรงเนี้ย ที่ฉันไอ้นายแสงก็ทวงก่อนเฮ้ยทำไมเองไม่จ่ายวะ อ้าว ก็ที่ตรงเนี้ย ฉันเนี่ยซื้อแกไอ้ที่ฉันผ่อนรายเดือนเนี่ยไอ้ปีหนึ่ง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้นั่นน่ะคือผ่อนราคาค่าที่ดิน นายแสงก็โอเคไม่จ่ายก็ไม่จ่ายแล้วที่มันเป็นของเรายังไงมันก็ต้องเป็นของเราเนอะนส3ตัวเนี้ย ก็ปล่อยเวลาล่วงเลยไปนะครับ2ปี ก็เลยจะมาฟ้องขับไล่นะครับจะมาฟ้องขับไล่เสร็จปุ๊บถามว่าฟ้องได้ไหม น่าสนใจนะก็อย่างนี้นะฮะ นส3เนี่ยซึ่งไม่ใช่โฉนดที่ดินเนี่ยถามว่าครอบครองปรปักษ์ได้ไหม ได้นะครับที่ดินเนี่ยถ้าครอบครองปรปักษ์ต้องเท่าไหร่ต้อง10ปีใช่ไหมล่ะแต่นส3เนี่ยนะครับครอบครองปรปักษ์ได้ไหมเขาเรียกว่าการแย่งการครอบครองเนี่ยได้ไหมได้แต่ว่าแค่ปีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับการที่ผู้เช่านางกอไก่เนี่ยบอกไปว่านะครับว่า ฉันไม่จ่ายค่าเช่าแล้วเพราะว่าไอ้ที่ฉันจ่ายไปเนี่ยคือฉันซื้อนะฮะฉันซื้อฉันไม่จ่ายค่าเช่าเนี่ยที่ดินเนี่ยมันเป็นของฉัน เขาบอกว่าการแย่งการครอบครองในที่นส3เนี่ยใช้อายุความแค่1ปี ที่ก็มาเป็นของนางกอไก่แล้วเพราะฉะนั้นในคดีนี้นะครับ มันมีการบอกไปแล้วมีการเขาเรียกอะไรบอกกล่าวเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยน มาแสดงความเป็นเจ้าของพูดอย่างนี้พูดง่ายๆดีกว่ามาแสดงความเป็นเจ้าของไปแล้วตั้งแต่2ปีที่แล้วนะครับแล้วเพิ่งมาฟ้องเนี่ยพอพ้น2ปีแล้วเพิ่งมาฟ้องเนี่ยแสดงว่า นายแสงเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของที่นส3เดิมเนี่ยนะครับนส3กเดิมเนี่ยถูกแย่งการครอบครองไปแล้วเกินกว่า1ปีนะครับในเรื่องนี้ก็คือ2ปีเพราะฉะนั้นนะครับ ที่ดินนส3ทั้งที่ดินจริงทั้งที่งอกเนี่ยนะครับก็ตกนะครับกลายมาเป็นสิทธิครอบครองของนางกอไก่แล้วนะครับนายแสงซึ่งเป็นเจ้าของเดิมเนี่ยไม่สามารถฟ้องขับไล่ได้หรือว่าไม่สามารถฟ้องขับไล่หรือเรียกค่าเสียหายจากนางกอไก่ผู้เช่าเดิมได้แต่กลับกันถ้าสมมติ เป็นโฉนดที่ดิน2ปีไม่พอ ต้องอยู่ไปเรื่อยๆแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับโดยเจตนาโดยสงบเปิดเผยเนี่ยแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย10ปีแต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นนส3ถ้ามีคนอื่นเข้ามาบุกรุกมาครอบครองแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยแค่1ปีเอาง่ายๆแค่1ปีที่ก็หลุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีที่ดินที่เป็นนส3แล้วมันตกหล่นหูตาอะไรไปเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ต้องไปตรวจสอบทุกปีนะครับเน้นย้ำนะครับนส3ซึ่งมีแค่สิทธิครอบครองเนี่ยนะครับถ้าปล่อยให้คนอื่นเข้ามา แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย1ปีเนี่ยนะครับที่หลุดไปเป็นของผู้ครอบครองที่มาแย่งทีหลังเนี่ยที่มาทีหลังเนี่ยทันทีนะครับยังไงก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน